โอ้โห เพื่อนๆ แอดมินว่าเรื่องนี้มันมากเลย ขอมาเมาส์ต่อแบบยาวๆให้ฟังเลยนะ ฟิลิปปินส์ยุคใหม่ เกมการเมืองที่เดิมพันสูง ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์การเมืองในฟิลิปปินส์ตอนนี้ร้อนแรงสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เรื่องการโกงกินในโครงการของรัฐบาลนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การที่มันกินลึกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณโครงการป้องกันน้ำท่วมเนี่ย มันช็อกมากนะ โอ้โห ลองคิดดูสิคะว่าประชาชนจะรู้สึกยังไง เมื่อเห็นว่าเงินภาษีที่จ่ายไป มันไม่ได้ถูกเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างเต็มที่ มันกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลมาโดยตลอดเลยล่ะค่ะ ส่วนเรื่องหมายจับอดีตประธานาธิบดีดูแตแต้จากศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอ ซี ซี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าการเมืองฟิลิปปินส์ไม่ได้แค่เรื่องภายในประเทศอีกต่อไป แต่กลับมีมิติระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากๆค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจอธิปไตยของประเทศด้วยว่าศาลต่างชาติมีสิทธิ์เข้ามาดำเนินคดีกับอดีตผู้นำของประเทศได้แค่ไหน ซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักกฎหมายและนักการเมืองทั่วโลกเลยล่ะค่ะ เกมเศรษฐกิจ ฟิลิปปินส์กำลังแข่งกับใคร ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนโยบายที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีกันต่อดีกว่าค่ะเพื่อนๆ นโยบายนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายธรรมดาธรรมดา แต่เป็นยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ตั้งใจจะใช้เพื่อพลิกโฉมประเทศเลยนะ อย่างที่แอดมินเล่าไปว่าฟิลิปปินส์เปิดกว้างที่สุดในภูมิภาคเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับไทยและเวียดนามทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะหรอคะ คำตอบง่ายๆเลยก็คือการแข่งขันค่ะ ในปัจจุบันที่การลงทุนจากต่างประเทศทั่วโลกกำลังมุ่งหน้าเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟิลิปปินส์เองก็ต้องหาจุดแข็งและมาตรการที่โดดเด่นที่จะดึงดูดเม็ดเงินเหล่านั้นให้เข้ามาในประเทศให้ได้มากที่สุด ซึ่งการให้เช่าที่ดินได้นานถึง เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยถือเป็นไพ่เด็ดที่เอาไว้ต่อกรกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคได้ดีมากๆเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนจากต่างประเทศ เราจะอยากลงทุนในประเทศที่ให้เช่าที่ดินแค่ สามสิบ ปี หรือประเทศที่ให้เช่าได้นานถึง เก้าสิบเก้า ปี คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ นโยบายนี้เลยเปรียบเสมือนการสร้างความเชื่อมั่น และลดความเสี่ยงให้กับนักลงทุนโดยตรงเลยนั่นเองค่ะ มุมมองทางสังคม สิทธิของใครสำคัญกว่ากัน แต่พอพูดถึงการเปิดประเทศเพื่อการลงทุนแบบสุดๆ แบบนี้ มันก็อดคิดไม่ได้ว่า แล้วคนฟิลิปปินส์เองจะได้อะไร อย่างที่แอดมินบอกไปในตอนแรกว่า การที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเยอะๆ มันอาจจะทำให้ราคาที่ดินและอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงกับประชาชนคนธรรมดา ที่อาจจะไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านเป็นของตัวเองในอนาคต เพราะราคาที่ดินแพงเกินกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ไปแล้ว และที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องของสิทธิในการถือครองที่ดินค่ะ แม้ว่านักลงทุนจะไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินโดยตรง แต่การที่พวกเขามีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ที่ดินได้นานเกือบร้อยปี ก็เกือบจะเหมือนเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่าในอนาคต สิทธิในที่ดินของคนฟิลิปปินส์เองจะลดน้อยลงหรือเปล่า สรุปแล้วนโยบายนี้ของฟิลิปปินส์เหมือนเป็นการเดินบนเส้นด้ายที่บางมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะมันเป็นการแลกเศรษฐกิจกับการยอมเสี่ยงเรื่องสิทธิของคนในชาติ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามอง และต้องรอดูผลกระทบในระยะยาวต่อไปค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วนโยบายนี้จะนำพาฟิลิปปินส์ไปในทิศทางไหนกันแน่
ไม่ได้มีแค่ข่าวการเมืองร้อนแรงเรื่องคอร์รัปชันกับอดีตประธานาธิบดีเท่านั้นนะเพื่อนๆ แต่ฟิลิปปินส์กำลังมีนโยบายใหม่ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งภูมิภาคเลย นั่นก็คือนโยบายเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี ที่ตั้งใจดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติแบบจัดเต็ม แต่พอมาเทียบกับประเทศไทยเราและเวียดนามแล้ว แต่ละที่ก็มีจุดแข็งและจุดอ่อนที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะ ในมุมของฟิลิปปินส์แอดมินมองว่านโยบายนี้เหมือนการเปิดไพ่ที่กล้าหาญสุดๆไปเลยค่ะ เพราะการให้ชาวต่างชาติเช่าที่ดินได้เกือบศตวรรษ มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนแบบขั้นสุดเลยค่ะ โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆ ที่ต้องใช้เวลานานในการคืนทุน อย่างโรงแรมหรูๆ หรือโรงงานอุตสาหกรรม นักลงทุนย่อมสบายใจกว่าการเช่าแค่ สามสิบ ปีแน่นอน แต่นั้นก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่น่ากังวลสำหรับคนในประเทศเอง เพราะสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ยาวนานขนาดนั้น อาจทำให้คนฟิลิปปินส์เองไม่มีโอกาสเข้าถึงที่ดินได้ง่าย และราคาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศ ก็อาจจะพุ่งสูงเกินควบคุมไม่ได้ กลายเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำตามมา ส่วนประเทศไทยของเรา นโยบายจะค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าค่ะ เรามีทางเลือกให้ทั้งการเช่า สามสิบ ปี และมีข้อยกเว้นให้นักลงทุนรายใหญ่สามารถซื้อที่ดินได้ในวงจำกัด ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะดึงดูดการลงทุน ขณะเดียวกันก็ยังคงยึดหลักว่าที่ดินต้องเป็นของคนไทย เพื่อรักษาอำนาจอธิปไตยไว้ในระยะยาว แต่ในมุมของนักลงทุน การเช่า สามสิบ ปีอาจจะดูสั้นเกินไปเมื่อเทียบกับ เก้าสิบเก้า ปีของฟิลิปปินส์ทำให้เราอาจเสียโอกาสในการดึงดูดโครงการใหญ่ ๆ ที่ต้องการระยะเวลาคืนทุนยาวๆไปบ้าง ปิดท้ายที่เวียดนาม ซึ่งมีนโยบายที่ค่อนข้างเข้มงวดที่สุดในบรรดา สาม ประเทศนี้เลยค่ะ รัฐบาลไม่ยอมให้ชาวต่างชาติซื้อที่ดินโดยตรง และจำกัดระยะเวลาการเช่าไว้ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี นั่นทำให้รัฐบาลสามารถควบคุมการใช้ที่ดินได้อย่างเบ็ดเสร็จ และลดความเสี่ยงที่ราคาที่ดินจะพุ่งสูงจนคนในประเทศเข้าไม่ถึงได้เป็นอย่างดี แต่ความเข้มงวดนี้ก็เป็นดาบสองคมค่ะ เพราะอาจทำให้เวียดนามเสียเปรียบในการแข่งขันกับประเทศอย่างฟิลิปปินส์ที่เสนอทางเลือกที่น่าสนใจกว่าให้กับนักลงทุน โดยรวมแล้วไม่มีนโยบายของประเทศไหนที่ดีที่สุดอย่างสมบูรณ์แบบกับเพื่อนๆ แต่ละประเทศก็มีจุดยืนและเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป ฟิลิปปินส์เลือกที่จะเดินเกมแบบกล้าได้กล้าเสีย เพื่อหวังผลทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ส่วนไทยกับเวียดนามจะเน้นไปที่การรักษาผลประโยชน์และสิทธิของคนในชาติมากกว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองต่อไป ว่าท้ายที่สุดแล้ว ยุทธศาสตร์ของใครจะนำพาประเทศไปสู่ความยั่งยืนได้มากกว่ากันนะ